แจ่วกับยอดผักขาอ่อนๆเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แจ่วสดเนาะจ้ะ บ่ได้เฮ็ดใส่แกงนะ อืม
สาวนุชพาแซ่บ
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวนุชอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวนุชก็แกงหน่อไม้เนาะจ้ะนี่ใส่น้ำยานางข้นๆเลยเนาะจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่บักอื้อนำเนาะจ้ะแล้วก็ใส่เห็ดนางฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านัวๆคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง สาวนุชก็เฮ็ดแบบข้นๆมาเลยเนาะจ้ะนี่ น้ำนี่ ข้นนี่ก็ใส่ข้าวเบื่อเนาะพี่น้องเนาะข้าวเหนียวแช่ไว้แล้วก็ตำใส่น้ำยานางเนาะจ้ะพี่น้อง แซ่บๆเลยจ้ะ กับบรรยากาศฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แกงหน่อไม้ร้อนๆกับฝน ตกรินๆเนาะจ้ะพี่น้อง รินแหน่แห้งแหน่เนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> ขนาดฝนเนาะจ้ะ สนุกก็ได้ข้าวเหนียวนำเนาะจ้ะพี่น้อง อืมได้ยอดผักขาจ้ะ อ่อนๆคือเก่าเนาะจ้ะกินกับแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะบ่เว้าหยังหลายเนาะจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเลยเนาะจ้าอืม อืม พี่น้องคนคักเนาะจ้ะพี่ เป็นวุ้นเลยจ้ะ อืม ใส่บักอื้อนำเนาะจ้ะพี่น้อง บักอื้อนี่มันๆแซ่บๆเลยจ้ะ กับผักอีตูหรือใบแมงลักเนาะจ้ะพี่น้อง มาจ้ะมาแซ่บๆนำกันจ้ะ อืม ถ้าเสียงดังก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง ฝนตกเนาะจ้ะ ใส่บักบวบเนาะจ้ะพี่น้อง อืม อืม เฮ็ดเองก็แซ่บเองคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง อืมนัวๆเลยจ้ะ อืม แจ่วกับยอดผักขาอ่อนๆเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แจ่วสดเนาะจ้ะ บ่ได้เฮ็ดใส่แกงนะ อืม แกงใหม่ๆร้อนๆเนาะจ้ะ อืม เนี่ยบักเขือ อืม อ่อนๆกรอบๆแล้วจ้ะพี่น้อง อืม อืม แจ่วสดก็แซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแต่แกงก็แซ่บเนาะจ้ะ อืม แกงหน่อไม้ใส่หลายอย่างจ้ะพี่น้องมื้อนี้ อืม ลูกโดดพี่น้อง อืม อืม ข้นคักพี่น้องทั้งแซ่บทั้งนัวเนาะจ้ะ อืม เห็ดนางฟ้าพี่น้อง อืม อืม เฮ็ดเองก็แซ่บเองจ้ะพี่น้อง อืม อืม ใส่หลายแซ่บหลายเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> อืม แบบนัวเลยจ้ะ อืม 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 ของก็แกงแล้วใหม่ๆเนาะจ้ะพี่น้องอืม เข้ากับบรรยากาศฝนตกเนาะจ้ะพี่น้อง อืม ตกซุมื้อจ้ะยามแลง บ่ว่าแต่ยามเช้ายามแลงเนาะจ้ะ ตกแต่ยามเวลาคนไปทำงานล่ะจ้ะพี่น้อง อืม เวลาเลิก เลิกงานก็รู้เวลาคักเนาะจ้ะ ก็ตก เวลาจะเข้างานก็ตกคือเก่าจ้ะ อืม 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 ใส่ทั้งเห็ดใส่ทั้งบักอึเนาะจ้ะพี่น้องใส่ทั้งบักบวบเนาะจ้ะ ใส่เข้าไปหลายๆอย่างเนาะจ้ะพี่น้องมันสิได้แซ่บ อืม อืม แจ่วกับบักเขือก็แซ่บเนาะจ้ะ อืม อืม แกงก็ร้อนเนาะจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตกเนาะจ้ะ เข้ากันคักเลยเนาะจ้ะ อืม อืม ป๊าดแซ่บหลายพี่น้อง แบบนัวเนาะจ้ะ เฮ็ดเองมันก็แซ่บแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ใส่หลายก็แซ่บหลายเนาะจ้ะ <laughs> เอาล่ะเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวนุชก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเนาะจ้ะ ที่เข้ามาเบิ่งมากดไลก์กดแชร์กดติดตามสาวนุชเนาะพี่น้อง สาวนุชก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวนุชนำเนาะจ้ะ มื้อนี้สาวนุชก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะ สาวนุชก็ขอฝากฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า